สวัสดีครับ วันนี้ NBP AUTOCAR นะครับ เรามาเกาะกระแสดราม่าหน่อยฮะที่เขาบอกว่า3สอด2สอด4สอดนั่นมันคืออะไร2สอดสีหมอใส่ไข่หรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปดูเลยว่ามันคืออะไรอ่ะตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max 1.9S นะครับ ไง สีบอลหล่อๆโลโก้แดงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคืออะไรไอ้2สอด3สอด4สอดเนี่ยมันคืออะไร นี่มันคือนี่ อ่ะพูดกันเลยมันคือการโหลดเตี้ยนั่นเอง รถคันนี้ได้ทำการโหลดมาให้แล้วจัดทรงมาให้แล้ว แต่เขามีดราม่ากันก็คือ2สอดก็เป็นอย่างนี้2สอดเห็นปะอ่ะ2สอด3สอด4สอด โหเตี้ยอยู่นะ แต่คันนี้จัดทรงมาให้แล้วบอกเลยว่าไม่ติดแน่นอนเนี่ย2สอดนี่ติดกันแบบไส้แตกอะตับแตกไปเลยอะแบบนั่งที่ตับแตกอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูทรงคันนี้ก่อน คันนี้คือจัดทรงมาแล้ว แต่ว่าเป็นล้อเดิมเห็นปะ ทำไมถึงเป็นล้อเดิม จัดทรงแล้วแต่ใส่ล้อเดิมบ้าหรือเปล่า ไม่ได้บ้านะครับ เพราะว่าเรารอให้คุณมาจัดรถเรานั่นเองก็คือ ถ้าคุณซื้อคันนี้คุณเอาไปเลยล้อยาง ใหม่นะย้ำว่าใหม่แล้วก็ ฝากระโปรงคาร์บอนให้ไปเลยเป็นไง บอกเลยว่า ออกจากรถที่นี่สภาพนี้เดิมๆออกไปก็คือหล่อได้เลยนะ เอาไปเลยโปรโมชั่นล้อยางใหม่แล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอนใหม่ๆ1บานไปเลย เดี๋ยวบอกราคาคันนี้ก่อน คันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 S นะครับ เป็นแคปเปิดได้ในราคาแค่ 499,000 เองอ่ะคันนี้แค่ราคาแค่ 499 เอง 499,000 เอง และผ่อนแค่ 8,900 ให้ตายเหอะนะ 499 นี่คุณได้แม็กได้ยาง ได้ฝากระโปรงคาร์บอนด้วย โคตรคุ้มเลยนะอ่ะท่านใดสนใจก็ทักแชท inbox มาได้เลยนะครับ หรือว่าโทรทางเบอร์ 084 639 7464 นั่นเองนะครับ หรือว่าจะมาดูหน้าร้านก็ได้นะ ร้านเราอยู่ที่ ศรีนครินทร์นะครับ NBP AUTOCAR สาขาศรีนครินทร์ครับ อยู่ใกล้ บิ๊กซีศรีนครินทร์ครับ อยู่ติดกับปั๊มเชลเลย ติดกันเลย หรือว่า ใครอยู่ระยองก็ไปดูที่สาขาระยองได้เลยนะครับเอาวันนี้ผมก็ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ